วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชมวัดป่าภูธรพิทักษ์ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และฟังธรรมะของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร ที่กุฏิของท่าน
ถ้าใจเราดีแล้ว จะทำอะไรก็ดี ไปไหนๆก็ดี ทำการงานก็ดี ทำราชการก็ดี ครอบครัวก็ดี พี่น้องก็ดี ชาวบ้านก็ดี ประเทศชาติก็ดี ถ้าหยุดหาเสียเมื่อใด มาตั้งใจปฏิบัติธรรมก็เห็นธรรมเมื่อนั้น ถ้าจิตเราไม่ดี ก็ทุกข์ยากวุ่นวาย เดือดร้อน หนักหน่วง ง่วงเหงาหาวนอน เดือดร้อนรำคาญ จิตของเรานั่นแหละเป็นตัวบุญตัวกุศล บุญนั้นได้แก่ใจเราดี ใจเรามีความสุข พุทโธ คือพุทธะ พุทธคือผู้รู้ มันมีอยู่อย่างนั้น มันดับไม่เป็น มันสูญไม่เป็น สิ่งทั้งหลายไม่ได้จน มันจนที่ดวงใจเท่านี้ ไม่ได้จนที่อื่น พอดวงใจจนแล้วละก็ จนหมด การรักษาศีลให้สำรวมกาย วาจาใจให้เรียบร้อย ไม่ให้ทำโทษน้อยใหญ่ ทั้งกาย ทั้งใจ บุญและบาปสิ่งใดๆ ใจถึงก่อน ใจเป็นรากฐาน ใจเป็นประธาน มันสำเร็จที่ดวงใจ